สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้อยู่ที่พระประแดงเนาะ เราดูรถที่จะส่งมอบวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เตรียมรีวิวรถที่จะส่งมอบนะครับ อันนี้ short wheelbase นะสี่คูณสี่นะครับ เรามีลงนะครับ แทบทุกเดือนแหละนะครับ ที่เขาผลิตเราก็มีลงนะครับอ่าถ้าใครสนใจนะครับคิวไม่ยาวแล้วนะครับ สนใจตัว short wheelbase ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวรอนะครับ แต่งจะส่งมอบ Everest Wildtrak นะครับนี่เดี๋ยวรอใส่ชุดแต่งกระจังหน้ามาแล้วเดี๋ยวชุดแต่งกำลังตามมานะครับแล้วก็ไล่นะครับไล่ลงไล่รีวิวไล่แต่งส่งมอบลูกค้านะครับ แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้อีกหนึ่งคัน วันนี้ไปส่งเป็นฝาแฝดกันนะครับ อันนี้เป็น Wildtrak นะครับสี่คูณสี่นะครับมี roller shutter นะครับมาจากโรงงานนะฮะ นี่แล้วก็วันนี้รถที่เรามารีวิวก็เป็น Wildtrak สี่คูณสี่เหมือนกันนะครับ สีเดียวกันสีส้มนะครับ มี roller shutter จากโรงงาน ตอนลูกค้าสั่งเนี่ยแล้วเราสั่งรถเข้าไปนะครับเหลือ สอง คันนะฟอร์ดแจ้งว่าเหลือ สอง คันทั้งประเทศก็คือคันเมื่อกี้กับคันที่เรากำลังจะมารีวิวกัน นะครับ โชคดีของผมเนาะที่ได้รถส่งมอบลูกค้านะครับ โชคดีจริงๆเนาะ ก็วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวก็เอ่ยก่อนเลยนะ วันนี้ standard เดิมๆนะครับ เป็น ตัว Wildtrak ติด roller shutter นะครับ เป็นตัวสี่คูณสี่นะครับ ยังไงนะฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ใครรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ฝากเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่น Ford ใน playlist มีแยกหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ในวิดีโอมีลงแทบทุกวันชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจซื้อนะครับรถกับก๊อฟอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ธุรกรรมทำออนไลน์ได้ผ่านไลน์ผ่านโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่โอนเงินจองกับก๊อฟเข้าบริษัทอย่างเดียวนะครับ ไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวนนะ ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่งไฟแนนซ์ไปให้บริการถึงที่ผ่านปุ๊บ รถลงนะครับ แต่งรถถ่ายรูปส่งให้ แต่งเสร็จเตรียมส่งมอบ ขัดเคลือบสีทุกคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีล้างน้ำเปล่านะ ขัดเคลือบสีให้ถ่ายรูปส่งมอบให้นะครับ แล้วก็รีวิวรถลูกค้าทุกท่านลงคลิปเลยนะครับ ท่านใดไม่สะดวกมารับนะครับ มีบริการจัดส่งให้ถึงที่ด้วยนะฮะ ท่านใดสะดวกมารับที่โชว์รูมก็ยินดีนะฮะ หรือท่านใดนะครับที่ต้องการเข้ามาคุยมา test drive นะครับก็ยินดีให้บริการนะฮะ วันนี้นะครับรถที่เขามารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้เป็น part time นะฮะก็มีสอง high สี่ high สี่ low นะครับ part time ดียังไงครับมันลุยได้เต็มที่นะครับใช้ได้หลายสถานการณ์แล้วก็มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมดหกโหมด นะครับ ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับสีเหลือง สีส้มนะครับสีส้มตรงหน้านะครับแล้วก็สีขาวมุกบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะก็เป็น หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับใครที่ติด roller shutter จากโรงงานตอนนี้ถ้าใครสนใจรีบนะครับเดี๋ยวเขาจะไม่ผลิตมาแล้วนะ บวกเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ก็ หนึ่งล้านสามแสนนะครับเจ็ดหมื่นนะครับ สี่พัน บาทนะหนึ่งสามเจ็ดสี่ถูกต้อง นะ <laughs> ครับทั่วราคาหน่อยนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าตอนนี้ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ท่านใดสนใจนะฮะ เอ่อจะใช้คำว่าอะไรอ่ะจะบอกว่าเป็นรองท็อปมันก็ออปชั่น คลึงๆกันนะครับมันก็คือตัวท็อปแหละถ้าท่านใดนะครับไม่ได้ต้องการขนสัมภาระต้องการสไลด์ต้องการ ตัว rack นะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ปลอดดอกเบี้ย นะครับได้สูงสุดถึงห้าปีนะครับอ่ะมาเดี๋ยวก็พาชมรถเป็นสีส้มนะครับสีพิเศษ Sedona Orange ดูสิ เงาเชียนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมครับ คันนี้เดิมๆนะครับตัวกระจังหน้าครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ ของตัว Wildtrak ใหม่เนาะ ต่างกันยังไงของเดิมเนี่ยมันเป็นสีเกาเทากาไฟหมดนะครับตัวใหม่มันเป็นกรอบเนี่ยเป็นสีเทากาไฟคาดกลางเป็นเทากาไฟเห็นไหมโลโก้เนี่ยเป็นสีเดียวกันนะครับแต่ว่ารังผึ้งมันเป็นสีดำเงาเห็นไหม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัว Everest Wildtrak นะครับตัวกระจัง ก็สวยงามดูมีมิติครับดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับรถคันนี้มีกล้องนะครับรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับเพราะเป็นตัวท็อปเนาะก็นี่เลยนะครับด้านหน้านะครับจะมาพร้อมตัวรางกล้องหน้านะครับการใช้งานก็ ฉีดตัวปัดกระจกนะครับทำงานพร้อมกันนะครับกล้องก็ โลโก้หน้ากระจกมองข้างสองฝั่งโลโก้หลังก็รอบคันครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็เถิบมาที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าหล่อๆอย่างนี้นะครับ Matrix แอล อี ดี นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเนี่ยครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะเป็น แอล อี ดี นะครับสูงต่ำแยกโคมกันอย่างนี้เลยเห็นไหมอ่ามี ระบบนะครับเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับนี่อยู่ในโคมตอนเราหมุนพวงมาลัยด้านขวานี่ตัวนี้ก็จะติดนะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับในกรณีที่เราไปยูเทิร์นหรือเลี้ยวในที่มืดๆเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับไฟสูงเปิดปิดอัจฉริยะนะ auto high beam นะครับระบบป้องกันไฟแยงตามีนะครับอ่าตัวนี้พวก มุมลูกแก้วเนี่ยมัน auto อยู่แล้วนะครับขึ้นลงซ้ายขวาด้วยตัวของเขาเองนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับติดตั้งมาจากโรงงานเซ็นเซอร์นะครับมีด้านหน้าสี่จุดนะครับเตือนกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรวจจับคนเดินนะครับมีระบบ lane keeping นะครับสั่นเตือนที่พวงมาลัยหรือดึงกลับด้วยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราตั้ง Adaptive Cruise Control มีนอกจาก Cruise Control ธรรมดานะควบคุมความเร็วยังมี Adaptive อีกนะครับแบบรักษาระยะห่างที่สำคัญคือหยุดนิ่งแล้วไปต่อด้วยนะฮะเห็นไหมมีกล่องอยู่นะครับชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากคู่หน้านะครับ หล่อๆเลยนะครับสีนี้หล่อจริง ดูดิเงามากครับทุกมิตินะครับคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำด้านนะครับเป็นผิวเปลือกส้ม ทำไมเป็นผิวเปลือกส้มนะครับตัวนี้มันกันรอยนะครับต้องบอกก่อนนะเรื่องของข้อดีของเขาเนี่ยคือกันรอยนะครับอ่าแล้วมาทำให้รถดูมีมิตินะดูแบบดูดุดันนะอ่าให้ความเป็นกระบะนะครับส่วนเอเวอเรสต์เนี่ยเขาทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเพื่อให้รถดูใหญ่นะครับดูสวยงามนะก็ ฉีกกันออกไปนะครับถ้าเป็นกระบะเนี่ยเป็นดำด้านหมดนะครับยกเว้น Stormtrak นะ Stormtrak เป็นดำเงานะครับก็หรูหราเนาะก็ฟอร์ดเขาก็ทำแยกออกมานะครับ ช่วงล่างโช้คเป็น monotube นะฮะโช้คเป็น monotube ดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่ดิสเบรกสี่ล้อนะครับแน่นอนดิสเบรกสี่ล้อมันก็เบรกมือไฟฟ้า นะครับตัวนี้ก็มีมาพร้อมนะครับแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเนี่ยขนาดสิบแปดนิ้วเป็นสีเทากาไฟนะครับจับคู่กับยาง Wrangler Goodyear นะสองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปดยางตัวนี้มันได้ประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งบนถนนดำได้ดีรีดน้ำนะครับบางคนอาจจะเฮ้ยพี่อยากลุยนิดนึงพี่ก็ไปเปลี่ยนยาง เอ ที ล้อเดิมได้นะนะครับเปลี่ยนยาง อาร์ ที ล้อเดิมได้ไหมล้อเดิมได้นะครับชอบแบบไหนเราก็คุยกันนะครับตัวนี้ได้เปรียบเรื่องประหยัดน้ำมันคนใช้งานในเมืองนะครับก็ตัวนี้ได้เลยนะฮะ แก้มนะครับก็ bi-turbo นะครับสัญลักษณ์ของตัวเกียร์สิบ speed นะก็เทอร์โบคู่คีบระบายความร้อนนะครับกระจกสีเทากาไฟไฟเลี้ยวนะครับที่สำคัญตัวนี้มีนี่ไฟส่องพื้นเห็นไหมเห็นอย่างเงี้ยนะครับ มันช่วยส่องสว่างตอนเราเปิดประตูหรือเราปลดล็อกรถเนี่ยตอนเราจะก้าวขึ้นรถเนี่ยเกิดมีน้ำมีขี้ดินอยู่เงี้ยเราจะได้ไม่เหยียบขึ้นรถนะครับ มีข้อดีเลยมืดๆได้ช่วยได้จริงๆนะครับแล้วก็ ราวหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะตัวนี้ก็ จอดกลางเต็นท์ได้ครับประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ โลนะครับขนาดวิ่งก็ แปดสิบถึงแปดสิบห้า กิโลนะบรรทุกได้นะครับกันสาดเป็นกันสาดแท้ครับนี่ของทั้ง Ford นะครับฟิล์มนะครับ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับเป็น เซรามิกนะครับเป็นตัว ซี ที เอ็กซ์ นะเป็นตัว ซี ที เอ็กซ์ นะครับเป็นตัวลามิน่านะครับนี่เป็นลามิน่านะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูข้างใน นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างใน ก็ท่านใดต้องการจะอัปเกรดฟิล์มก็แจ้งได้นะครับแบบนี้แจ้งได้นะนะ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นฟิล์มใส เห็นไหมเป็นฟิล์มใสเนาะไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นฟิล์มจริงๆนะมันกันรอยได้จริงๆนะมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบ smart key ก็ถือกุญแจอยู่ที่ตัวอย่างเงี้ยนะครับก็ touch ล็อกรถได้นะครับสอดมือปลดล็อกรถได้นะครับก็ได้สะดวกสบายในความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงอ่ะ ถ้าล็อกรถเนี่ยคุณประตูเนี่ยเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันเปิดได้เฉพาะฝั่งที่มีรีโมทนะ ฝั่งนู้นมันเปิดไม่ได้นะครับยกเว้นเราจะเป็นคนปลดล็อกให้เขานะครับระบบความปลอดภัยมันมีนะครับอ่ะ บันไดนะครับเป็นสีเงินมันจะไปรับกับตัวราวหลังคากับตัว sport bar แน่นอนครับชุดแต่ง Wildtrak ก็ราวหลังคา sport bar ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ส่วนชุดแต่งซื้อกับก๊อฟก็เนี่ยครับมีเสาอากาศจิ๋วนะครับเสาสั้นนะครับแถมให้ทุกคันนะซองกุญแจพวกอย่างเงี้ยนะครับมีให้นะ เดี๋ยวนี้มีซองใส่กระเป๋ากระเป๋าเล่มนะครับเนาะเป็นซองถุงใส่ให้ของ Ford อะไรเงี้ยครับก็อะไรที่เพิ่มให้ได้เราก็พร้อมเพิ่มให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับพร้อมพัฒนานะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนดูข้างล่างก่อน บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับก็สะดวกสบายนะเนี่ยตอนเราเหยียบนะครับก็บางทีเราอยู่ข้างหลังเนี่ยการที่เราจะไปหยิบของลึกๆมันก็ลำบากมีตัวนี้ขึ้นเนาะก็ช่วยได้มากขึ้นนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอ่ะไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับแบบนี้ก็สวยงามนะครับ เป็นไฟท้ายที่ลูกค้าฟอร์ดทุกคน ชอบนะครับทวินหากันทุกคนนะฮะรวมถึงตัวผมด้วยเนาะก็ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะมีเพจ สี่คูณสี่ มี Wildtrak นะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับมี ปั๊ม Ranger แต่แน่นอนครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ก๊อปติดให้เป็นมาตรฐานนะครับก็เป็นสติกเกอร์นะครับก๊อปแจ้งนะครับย้ำเนาะสติกเกอร์เนี่ยก๊อปติดให้ลูกค้าทุกท่านนะครับฟรีซองกุญแจมีให้หนึ่งอันฟรีเสาอากาศสั้นมีให้ฟรีนะครับแล้วก็เป็นซองถุงเล็กๆนะครับไว้ใส่พวกสมุดเล่มของ Ford เนี่ยมีให้นะครับสี่อย่างนี้ถ้าท่านไม่เอา มันเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะมันก็เป็นเหมือน gift voucher ที่ก๊อปให้ลูกค้าก๊อปอ่ะเนาะนะครับอันนี้ก๊อปแจ้งก่อนนะครับแต่พวกกันศาสตร์พี่ไม่อยากติดกันศาสตร์พี่เปลี่ยนเป็น scuff plate ได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับพี่ชอบแบบไหนพี่แจ้งก๊อปเนาะนะฮะอ่ะ กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับระบบด้านท้ายนะครับมีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับอ่า ฝาท้ายถ้าล็อก แน่นอนครับติดลีดมาจากโรงงานล็อกพร้อมกันนะครับอ่าถ้าปลดล็อกก็ใช้งานได้นะครับ เป็นผ่อนแรงอยู่แล้วนะครับอ่า เปิดยังไงมีที่เปิดกี่จุดอ่ากด double click นะครับ เร็วผมบอกเลย นะครับตัวนี้ก็ของโฟโมโคนะครับของ Ford นะครับรวดเร็วสวยงามนะครับ ลอนนะครับแล้วก็มีที่ปิดอยู่ตรงนี้ นะครับมีที่ปิดอยู่ริมนอกนี้นะครับตัวนี้สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์นะสี่ร้อยวัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านปลั๊กไฟบ้านต้องสตาร์ทรถนะครับอ่ะวันนี้เราก็กดปิดเนี่ยเลยนะครับอ่ะให้ดู นะครับนะ รับประกันเท่าตัวรถนะครับรับประกันเท่าตัวรถ ก็สวยงาม นี่ บายนะครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกก่อน ด้านหลังก็แน่นอนครับก็ใส่ผ้ายางแท้อยู่แล้วนะครับผ้ายางแท้อยู่แล้วมีแอร์ นะครับก็ ยู เอส บี Type A Type C สองร้อยสามสิบโวลต์อันนี้ก็พรมเดิมนะฮะพรมเดิมอันนี้คันนี้ติดกล้อง นะครับติดกล้อง ตอนนี้ติดแต่กล้องหลังกล้องหน้าติดไม่ได้แล้วเพราะว่าให้เขารื้อฟิล์มเปลี่ยนใหม่ มีที่จับนะครับโหนเนาะนะครับเสา B มีเสา A มี นะครับ อันนี้คือ อะไรที่เรามาตรวจเช็คแล้วมันไม่ดีครับเราก็เปลี่ยนนะเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ คันนี้ติด แอล สิบห้า รอบคันเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูอ่ะ เริ่มก่อนเติมน้ำมันปลดตรงนี้นะครับนี่ชุดควบคุมกระจกคู่นี้ออโต้นะเปิดประตูตรงนี้นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศนะ อ่ะ ยังไม่ได้ถอดถุงเลยคันนี้มารีวิวนะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันมีความแม่นยำสูงนะครับเป็น push start อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นรถขออนุญาตครับถอดรองเท้าแล้ว เนาะถอดรองเท้าแล้วตามรถเปิดแอร์หน่อย นะครับ แอบอู้แอบอู้ นะครับอ่ะมาดูก่อนก่อนที่จะขึ้นมาบนรถนะครับก็ push start มีที่วางแก้วซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เปิดปิดนะครับตัวฝาท้ายนะนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะครับ เห็นไหมไฟหน้าเนี่ยมันเป็นออโต้นะครับ สูง นะครับสูงต่ำก็เป็นอัตโนมัติที่สำคัญปรับเลนไม่ได้นะเพราะเป็นอัตโนมัติทั้งหมด นะครับ จอนะครับแปดนิ้ว นะครับจอตัวนี้ก็แปดนิ้ว นี่ นะฮะตัวนี้แปดนิ้ว แน่นอนมีโหมดนี้เพราะเป็นสี่คูณสี่นะ ที่ปัดน้ำฝนก็อัตโนมัตินะครับกระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี เนี่ยครับคันนี้ยังเดินกล้องอยู่เลยตอนแรกจะติดกล้องให้ลูกค้าตอนนี้เดินมาได้ติดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามาเจอฟิล์มมันเป็นจุด นะครับมันเป็นจุดจริงๆมันเป็นจุดตรงนู้นนะแทบมองไม่เห็นแหละแต่เพอเราเห็นก็ให้เพิ่งเปลี่ยนนะครับก็เลยติดกล้องไม่ได้นะ ก็พูดไปก็สารภาพไปครับบางอย่างช่างเราผิดพลาดเราก็เห็นว่ามีการ recheck นะครับเราก็มีการ recheck เอ่อเก๊ะเป็นสองชั้น นะครับเก๊ะเป็นสองชั้น ตรงนี้พวกนี้เป็นกระจกนะ มันไม่มีไฟแต่มันก็ยังเป็นกระจกนะอ่าเป็นกระจกนะครับ พวกนี้เป็นกระจก จอกลาง นะครับเป็น สิบสอง นิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับล็อกรถปลดล็อกรถได้อยู่แล้วนะครับดูรถได้ว่าอยู่ตรงไหน รองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุกรณีเราต่อบลูทูธ นะครับต่อบลูทูธมีเงินโทรออกมีสัญญาณนะครับถ้าชนแอร์แบ็กแตกเดี๋ยวเขาโทรให้นะครับเราไม่ต้องไปปฏิเสธเขาเนาะเดี๋ยวเขาโทรให้ นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเปลี่ยนแอร์เปลี่ยน เอฟ เอ็ม โทรออกนะครับคุยกับ Siri คุยกับ Google Voice ได้ก็ขึ้นอยู่กับเราใช้มือถือนะครับของแบรนด์ไหนนะครับแล้วก็แอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C เนาะเกียร์อัตโนมัติสิบ speed เล่น manual ได้นะครับเล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับ มี Off-road Skin นะครับมีปิดเซ็นเซอร์นะครับออฟโรดมีอะไรนะครับมีตัวองศาล้อด้านหน้านะครับตัวนี้วิ่งเกินสิบโลก็ตัดแล้วนะ มีควบคุมความเร็วลงเขา Hill Descent Control มี Diff Lock นะครับ โหมดการขับขี่มันที่ก็บอกนะเป็น Part Time จิ้มลงไปหรือหมุนได้นะครับมีหกโหมดนะระบบด้านในก็มีเอ่อเรื่องของ เตือนการหลับในนะครับกระจกมองข้างก็จะมีเรื่องของจุดบอดนะ blind spot นะครับครบนะที่ วางวงวางแว่นนะครับใช้ได้นะครับไฟติดทุกดวงนะครับเราก็ recheck ไปพร้อมกันอย่างเงี้ยครับ ที่โหนขึ้นเสามีหมด นะครับอ่ะ เรามาอยู่ในหน้านี้แล้วไหนๆมาแล้วนะครับ ขึ้นแล้วตั้งหน่อย นะครับ ดูซิก๊อปตั้งหรือยัง นะครับ ระบบ ช่วยเหลือผู้ขับขี่ นะครับเห็นไหม นี่พยายามให้รถอยู่ในช่องทางนะรักษารถให้อยู่ในช่องทาง เอาแค่เตือนก่อน อย่าเพิ่งไปดึงกลับเดี๋ยวลูกค้าตกใจนะครับอ้าวการสั่นสั่นให้ถึงที่สุด นะครับ เราตั้งให้ลูกค้าทุกคันนะผมตั้งเองกับมือทุกคันนะครับ อยู่ที่ว่าจะถ่ายหรือไม่ถ่าย ลูกค้าผมได้เหมือนกันหมดนะครับแต่ถ้าไม่ชอบไปเปลี่ยนจากผมได้นะผมไม่ได้บังคับนะครับ การใช้งานที่ปัดน้ำฝน ต้องมีการปัดเพิ่มนะครับต้องมีหนึ่งทีนะครับ การส่องสว่างดีเลย์เอาแค่สิบวิพอ นะครับเห็นไหม ไฟส่องสว่างที่ไม่แยงตา ระบบล็อกเนี่ยเปิดได้นะครับจะล็อกประตูบานเดียวหรือล็อกทุกประตูตั้งได้นะ กระจกก็พับอัตโนมัติตึ๊บนะครับ ทั่วไปเนี่ยให้ดูพร้อมกันเลยครับตั้งอะไรมั้ง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับส่วนใหญ่คนจะไม่รู้ก็มาตั้งทั่วไปนะครับกิโลเมตรต่อลิตรไปตั้งลิตรต่อร้อยกิโลคนไทยไม่ค่อยใช้ นะครับอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงไฟตกแต่งห้องโดยสารเห็นไหม ambient light นะครับมีสีเดียวนะ มีสีเดียวนี่ระบบโทรฉุกเฉินนะครับ ก็ก็เปิดให้ทุกคนนะเราเปิดให้หมดนะครับ โอ้ย ลืม ติดชินกับจอเก่าชอบลากนะครับตัวนี้ก็มีย่อหน้าจอเห็นไหม สุดยอด นะครับปุ่มโฮมปุ่มโฮมเนาะเห็นไหมก็สวยงามนะครับแล้วจอนี้ตั้งอะไรบ้างนะครับจอนี้ก็กดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มา ก็เปิดหมดแล้วนะครับนี่ตั้งหน้าจอไว้ให้หมดแล้วเนาะ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับก็ ส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ใครสนใจที่มี roller นะครับ roller จากโรงงานอย่างนี้นะนะครับลองเช็คมานะครับสีส้มไม่มีแล้ว นะครับ ก็ แอบลุ้นแอบภาวนาให้ฟอร์ดยังทำเพิ่มเนาะเพราะว่ามันสวยและคุ้มค่าจริงๆนะนะครับมันสวยแล้วมันคุ้มค่าจริงๆนะถ้าท่านใดจะติดเนี่ยรุ่นที่มันมีติดเนี่ยติดมาจากโรงงานเนี่ยมัน มันคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับนะครับเรื่องของ option เรื่องของมาตรฐานเนาะก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ